ปาบปาบปาบไม่มีอะไรผิดปกติโอเคเก็บของได้ มา ขอเช็ค ฮะ
ชัดเจน นี่แหละรักที่พองเต็มใจ
โอ้ แบล็คเอาท์ไฟดับค่ะ พลังงานของทั้งตึกนั้นหายไป อ้าวแล้วทำไมห้องยังใช้ไฟได้ล่ะ ฮะ โอ้นู่นต้องไปข้างหลังนู้นโอเคไป ขอทำหน้าที่เลยแล้วกัน ไปค่ะรีบไปดูเลยรีบไปดูเลยเกิดอะไรขึ้น ไฟ เสียงเครื่องทำงานก็ปกติดีนี่ นี่อะไรอ่ะ อันนี้อ๋อต้องสับสวิตช์แล้วใครมาสับสวิตช์เล่นนะอย่าให้รู้นะ power restore ค่ะโอเคพลังงานได้กลับมาแล้ว เหรอ ไหนอ้าวมีคนมานั่งอยู่ในนี้ มันยังมืดอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตดูมีอาหารไม่พอค่ะอาหารเตียงแล้วก็ energy ไม่พอหรือว่าเราต้องไปเติมทรัพยากรมาเพิ่ม โอเคไป อันนี้คือมันขาดใช่ไหมอันนี้เราโอ้0/5โอเคถ้างั้นเราเติมให้เต็มให้หมด โอ้โห 1,700 1,700ก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีตังค์ยังไงล่ะไปมาหรือยังโอ้โหของเต็มไปหมดโอเคมา ทำการเก็บ ไป <laughs> เฮ้ยไปยังไงเนี่ย เนี่ยหน้าอีกนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดเดียว อีกนิดเดียวนะ ไปเอาไปแค่นี้ก่อน เอาไปได้เท่าไหร่เท่านั้นนะคะไปทีนี้เราต้องขับดีๆค่ะต้องระวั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 งมันกระเด้งระวังมันกระเด้งโอ้ยอย่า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 เร็วอย่าเร็วไปอย่าอย่า นี่นะต้องไปด้วยกันเราต้องไปด้วยกัน เราจะ เฮ้ยไปไกลๆไป ไปลุย ทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ มันทำได้ยังไง ว้าว เราไปอันต่อไปค่ะไปอันต่อไปไปตรงศูนย์อาหารนะคะศูนย์อาหาร นี่คือการขนของที่เร็วที่สุดในโลกใครยังไม่รู้สามารถเอาไปทำตามได้นะคะเพิ่งรู้เหมือนกัน โอเคผ่านแล้วเย่อ๋อนี่ไงไฟกลับมาแล้วพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ไปละเรากลับไปทำงานดีกว่า ลุย โอ้โหคนมารอเยอะเลยนะรอสักครู่นะคะรอสักครู่ทำตัวดีๆ
Identification verified.
สวัสดีค่ะคุณลุง
Quarantine status stable. No incidents reported.
โอเคไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรนะคะมาเลิกบ่นมาเดี๋ยวตรวจสอบเฮ้ย ยังไออยู่เลย อ๋อนี่กระเป๋าขออนุญาตเช็คกระเป๋า
I bit my lip. That's it. Look, see? It's not serious.
อ๋อกัดปากตัวเองอีกแล้วเหรอฮะรอสักครู่นะคะอย่าเพิ่งจะหันมากัดคอนะโอเค ไม่มีอะไรปกติไปเก็บได้ฟืบมาค่ะตรวจกันโอ้โห ทำไมคุณลุงก่อนหน้านี้คุณลุงทำอะไรมาคะเนี่ยดมไม่ใช่ดมฟัง เสียงหายใจปกติ และอันนี้อะไรไม่ใช่ปืนนะโอเค อุณหภูมิก็ปกติ แล้วก็เดี๋ยวนะปืนโอ้โหกว่าจะควักถูกฮะชึบ เฮ้ย เรียบร้อยแขนคุณได้เสียแขนของคุณไปแล้วหนึ่งข้างโอ้ยสองข้างแล้วไม่นะ ฮือคุณลุงไม่รอดแล้วล่ะจากโอ้โหจากการดูอาการแล้ว อาการเป็นยังไงก่อนอันนี้เป็นไงคะเนี่ยขอเช็คขออนุญาตเช็ค ก่อนหน้านี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนหน้านี้มีไอแล้วก็มีเลือดออกปากแต่ตอนนี้มีอาการเพิ่มนะคะคือเนื้อตุยโอเค คุณลุงคะ ลาก่อน เดินทางโดย สวัสดิภาพค่ะ
You guys seem nervous. Is everything okay?
อ๋อทุกอย่างจะโอเคค่ะทุกอย่างจะโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เดินไปดีๆดิฉันจะถือโอ้ยกว่ากูจะควักปืนมาถูกโอ้ เชิญค่ะนี่
Sir.
รอดูเลยรอดูเลยตังขึ้นตังขึ้นแน่นอน นี่ไง เรียบร้อยให้นี่เราถือปืนรอเลยถือปืนไหนปืนไหนปืนกูเนี่ย โอเค
Next survivor.
next survivor
Please.
โอ้
I'm just tired. Not sick.
โอ้จะแค่เหนื่อยเฉยๆไม่ได้ป่วยสักหน่อยขออนุญาตตรวจนะคะขออนุญาตตรวจฟัง เสียงหายใจปกติดี นะและอุณหภูมิ ค่อนข้างจะคงที่มีตานะคะตาแล้วก็โอ้ยควัก8 ล้านรอบมาค่ะ อุ๊ย อาการอะไรอะ เป็นตุ่มๆเป็นผื่นเหรอ อ้าวมาแล้วอีกหนึ่งนะคะตาแดงและแขนโอ้ my god สองข้างเลย เป็นตุ่มๆดำๆมารอดูปรากฏหลังเวอร์ไปแล้วตอนนี้คุณพี่ไปทำอะไรมาคะ เป็นตุ่มๆนี่เป็นตุ่มๆแต่มันก็เป็นดำๆด้วยนะ ใช่ไหมเป็นดำๆเป็นดำๆพอคุณจะเช็คได้อีกรอบวนเมื่อไหร่จะวนมาถึงเนี่ย
Prepare your belongings for inspection.
ก็เหมือนอยู่นะ อ่ะเอาไปแล้วสองอย่างค่ะแล้วก็ตาแดง <laughs> ตาเอ๊ะหรือตาอันนี้เฉยๆ ฮะ ตาคุณพี่เป็นยังไงบ้าง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ คาดว่าน่าจะต้องเอาไปกักตัวไว้ก่อนนะคะ ไม่มีอาการไอใดๆเกิดขึ้น กระโปรงกระเป๋าก็ไม่มีโอเค เชิญไปรอนะคะ
Wait,
ลุย
why? I'm fine.
ทำไมล่ะฉันสบายดี ไปคนต่อไปโอ้โหสีเสื้อนี่โดดเด่นมาแต่ไกล สวัสดีค่ะโอ้ชิต
I bit my lip. That's it. Look, see? It's not serious.
<laughs> เฮ้ยพี่หน้าคุ้นๆนะ หน้าคุ้นๆเหมือนเคยตรวจไปแล้วหรือเปล่าวะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเลือกอย่างนี้ดีกว่า <laughs> อุปกรณ์ไหนวะเนี่ย มาได้เวลาเช็คตรวจภายใน มีแต่คนกัดปากตัวเอง รอบที่แล้วมีแต่คนโดนหมากัดนะฮะ สักพักกระโดดกัดคอ โอ้ my god <laughs> ไม่รอดชัวร์ แน่นอน <laughs> คุณพี่ หัวใจ ปกตินะยังไม่เจอคนที่แบบว่า ผิดปกติทางด้านเสียงหายใจเลยมาติ๊ก <laughs> ติ๊กขออนุญาตติ๊กไปที่ เนื้อตุย และ ปากเป็นซอมบี้นะคะเป็นแวมไพร์แล้วตอนนี้ชัวร์อันนี้ค่อนข้างจะชัวร์ว่าน่าจะเป็น แน่นอนไปค่ะรุย
Please, just tell me what's happening.
บอกผมมาว่าผมทำอะไรผิดฮะ เฮ้ยยัง
The subject is not in. The subject is not in. The subject is not in.
ทุกคนคะ เมื่อกี้เราบังเอิญไปใช้ อันนี้ แล้วมันก็บอกผลก่อนที่คุณพี่เมื่อกี้เขาจะเดินเข้าไปพอดีว่าเขาไม่ได้ติดเชื้อ
The subject is not in.
คนต่อไป คนต่อไป โอ้ มาแล้ว โอ้โหชุดเปื้อนมาก
I bit my lip, that's all. Look, see?
กัดปากตัว เองอีกแล้ว
It's not serious.
ไหนดูซิไหนดูซิ ส่องไงวะเนี่ยส่อง ปาบปาบปาบไม่มีอะไรผิดปกติโอเคเก็บของได้ มา ขอเช็ค
ชัดเจน นี่แหละรักที่พองเต็มใจ
เราเจอแล้ว หายใจเข้าก็หาเธอ หายใจออกก็ โอ้โหเสียงนี้ชัดเจน ไม่ต้องตรวจอย่างอื่นแล้วมั้ง ไม่ต้องตรวจแล้วขออีกทีเพื่อความแน่ใจนะคะขออีกทีหนึ่ง หายใจเข้าก็ หายใจออกก็ ตื่นเต้นไปแล้วไปเลยไปเลยเลือดกกปากเอ้ยยังไม่ได้ถอดแว่นเอาแว่นออกมานี่อย่ามองตากันเลยอย่ามองตากันเลยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกระโดดขย้ำคอนะถือปืนแบกปูนไปบกตึกก่อนดีกว่าถือปืนแบกปูนไปบกตึกนี่เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะเตรียมพร้อมไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เขากระโดดขย้ำคอมาได้เวลาเลือก ปากเนี่ยค่อนข้างที่จะเยิ้ม นะคะ มีอะไรอีกเนี่ยมีอะไรอีกดวงตาปกติสีผิวปกติไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นนะคะแต่เสียงหัวใจ แต่เสียงหายใจ สุขภาพดี <laughs> เสียงมันรุนแรงกว่านี้อีกนะเนี่ย อันนี้มันยังกลเบาๆนี่พี่เขากลแบบดังมาก ไม่น่ารอดนะคะไม่น่ารอดไปส่งตัวไปที่ <laughs> โอ้ยไปไม่ใช่ไม่ใช่นี่ ไปนี่ ไปเชิญเลยค่ะ
You guys seem nervous. Is everything okay?
ทุกอย่างจะต้องโอเคค่ะ <laughs> เรียบร้อย900 บาท คุ้มไม่ได้กับที่ส่งคุณผู้ชายไป เข้ามา มานี่ เฮ้ย โอ้ my god <laughs> อาการหนักเลยคุณพี่เดี๋ยวพี่ไปเทคกูต้าตัวไหนมาเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังไว้ก่อนเลยเช็คของก่อนนะคะเช็คของก่อน อยู่ไกลๆเลยอยู่ไกลๆเลยโอ้มีแต่ของกินแบ่งกันบ้างสินะเดี๋ยวนะอุปกรณ์มาส่อง ไม่มีอะไรที่ปกตินะคะโอเคมีอย่างเดียวที่ผิดปกติก็คือคุณพี่เขาเนี่ยแหละ นะ คุณพี่ <laughs> ตัวซีดละหนึ่งสะอึกละสองตาแดงละสามโอ้ยครบครันแน่ๆนี่ถ้าขนาดนี้แล้วอยากไม่ใช่นี่เอากูไปฆ่าเลย เฮ้ยจริงแล้วมันขาวแบบนี้เป็นเรื่องปกติ อย่าบอกนะว่าพี่อาบน้ำด้วยน้ำยาซักผ้า ฮะ โอโม่สุดๆเลยเนี่ยเดี๋ยว มา <laughs> ตาแดงละหนึ่ง <laughs> อะไรอีก อะไรอีกนะอะไรอีกนะสะอึกสอง และโอ้ยโอ้โหสีผิวกูข้ามไปได้ไงเนี่ยสีผิว ฮะ ผิวซีด เป็นอาการของคนที่มีเมลานีนต่ำโอ้ my god นี่มันไม่ผิดปกติอีกเหรอ ยังอีกเหรอ ฮะ <laughs> นี่ยังต้องพาไปกักตัวกันนะถามจริงฮะ ไปกักตัวก็ได้อะ กลัวไม่เฮ้ยแต่ตาแดงนะ เฮ้ยรู้ว่าตายังแดงไม่สุด อันนี้คือถือว่ายังไม่แดง โอ้รู้ว่านี้มันคืออันนี้ นี่ไง นี่หรือเปล่า เออ นี่ เอาตาแดงออกนะคะเอาตาแดงออก เออ ยังอยู่ในแบบอาการป่วยหรือไม่ก็ไวรัสนะคะ โอ้โหยังมีโอกาสรอดอีกเลยฮะ โอเค ไปไปไป เราตรวจมาได้ยังไง เราจะพาไปอย่างนั้นนะคะ ไปลุย เชิญค่ะ
I'll do anything. Just test me again.
ผมจะยอมทำทุกอย่างเลย เดี๋ยว what the เฮ้ย
Stay calm and wait for your turn.
อย่าไปดื้อกับคนมีปืนนะนี่ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสแก เข้าไปที่จุด quarantine แต่แกกลับหันมาต่อยฉัน ผีหลอกนะดีเมื่อกี้เราถือปืนอยู่นะคะ ไม่งั้นไม่รอดแล้ว โอเคคนต่อไป อ๋อนี่อ๋อเมื่อกี้นี้คือแบบอาการ
Kids made it yesterday.
aggressive ใช่ไหม คลุ้มคลั่ง
Just need to join them.
อยู่ดีก็คลุ้มคลั่งนะคะ เดี๋ยว พี่เขาแบบตัวเหลืองแปลกๆเปล่าวะฮะอุ้ย มีขี้ตาด้วย เอาแล้ว <laughs> ตัวเหลืองแปลกๆนะคะ ขออนุญาตส่องดูก่อนเลย ตืดตืดตืดร่างกายภายนอกดูปกติดีไม่มีอะไรนะคะ ส่องแบบรวดเร็วชุบชับชุบชับขอดูที่ตูดขอดูข้างหลังนะคะเอาเราดูเหมือนว่าพี่เขาจะภายนอกจะไม่มีอะไรที่ปกตินะคะแต่ว่าที่แบบ ชัดเลยคือตาเหลืองแล้วก็ไม่ใช่ตัวเหลืองแล้วก็ มีขี้ตาหรือเปล่ามาฟัง เสียงหายใจปกติ และอุณหภูมิ ปกติ again โอเคไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะคะอุ้ยแต่ว่า อ๋อนี่ไงอ๋อตัวเขียวเหรอไม่ใช่ตัวเหลืองเหรอตัวเหลืองหรือตัวเหลืองกันแต่ตัวเหลืองเขาบอกว่าเป็นไวรัสแน่นอนนะเอ๊ะแปลกแปลกแปลก ไหน นี่ โอเค ติดเชื้อ พี่ติดเชื้อแน่นอน <laughs> ไป เชิญไปที่อุ้ยจะคลิกอันนี้ตลอดเลยนี่โดนแน่ๆโดนแน่ๆกูถือปืนรอก่อนเลย
I trust you guys, but this feels wrong.
ถือปืนเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันเดี๋ยวปืนจะ headshot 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 เฮ้ยมันโหยคนพวกนี้มันเอาอะไรฮะจะยังไงกระสุนนี้หมดไหมเนี่ยกระสุนนี้หมดหรือเปล่าฮะยังไงฮะอย่ามาย้อยีอย่ามาเยี่ยม นี่ อะไรอ่ะ เฮ้ยไปดีเมื่อกี้ฟักปืนฮะคือหลังจากที่ตัวเซนี่ต้องฟักปืนรอแล้วเนี่ย โอเคคนต่อไปโอ้คนสุดท้ายแล้วค่ะ มา นี่มีกระเป๋า เฮ้ย
I was helping others out there.
คนนี้ดู ปกติ
Look, no bites.
อ๋อ โอเคเขาเป็นคนที่คอยช่วยคนข้างนอกนั้นนะคะเขาไม่มีรอยกัดด้วยโอเค เดี๋ยวขอดูอุปกรณ์ก่อน หุย มีดาบ Excalibur ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะส่องก่อนค่ะว่ามีการติดเชื้ออะไรหรือเปล่านะ ชึบ เฮ้ย มันมีอะไรเนี่ยรอยเลือดเหรอ หรือมันใช่ไหมมันคือเลือดปะ นี่คือการดูสารลูมินอลนะคะแต่อันนี้เราน่าจะต้องเก็บไป ปึ๊บ
Why would you take that?
นี่
It's not dangerous.
มันไม่ <laughs> อันตรายยังไงเนี่ยกูจะเอามาสวมคอมึงมาดูซิว่ามันอันตรายหรือเปล่าโอเคอย่างอื่นไม่มีอะไรอันตรายค่ะเอากลับเขาคืนเข้าไปเฮ้ยเขามีไพ่มาเล่นด้วยเนี่ย ว้าว ไป มาค่ะขออนุญาตตรวจไปที่หัวใจนะคะ หายใจปกติดี มาต่อไปอุณหภูมิ ชึบปกติเฮ้ย ความรู้สึกว่าคนนี้น่าจะคลีนคนนี้น่าจะคลีนดูสีดูสี อย่าทำให้ฉันผิดหวังนาตาชาอย่าทำให้ฉันผิดหวัง นี่ หุย เราเจอผู้บริสุทธิ์ เราเจอคนใสสะอาดเดี๋ยวนะไม่มีเขาไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ ไม่กอดนี่คือคนที่คลีนที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาไปค่ะคุณเอเลียเนียเบล เชิญ ขอบคุณนะคะ ไม่ใช่กูปล่อยให้มึงเข้าไปแล้วมึงก็ต่อยกูนะ <laughs> โอเควันนี้จบเท่านี้ค่ะการทำงานของเรานะเข้าไปดูสิว่าผู้ป่วยเกิดการแปลงร่างหรือยัง โอเคยัง
Identification verified. Quarantine status stable.
อ๋ อ
No incidents reported.
ไอคนนั้นที่เราจะส่งมา quarantine มันวิ่งมาต่อยเราค่ะมันก็เลยไม่ได้กักตัวรู้เรื่องโอเคไป กลับกันดีกว่ากลับกันเถอะเรา เสาไปทำไม พี่เขาเดินน่ากลัวมาก พี่จะหนูยิงเลย อันนี้ไม่ใช่ปืนนี่ว่ะไหนปืนวะ อันนี้ถือปืนเขาหลังต้องเดินถือปืนแล้วน่ากลัวเหลือเกิน ไปค่ะนอน ฮะ คุณเอลิเนียเมื่อกี้ติดเชื้อเหรอ ติดได้ยังไง เอลิเนีย นี่เธอทำลายความเชื่อใจของฉัน เฮ้ยมันแต่เขาใส่สะอาดมากเลยนะใครคนดูใครเห็นจุดแปลกๆตรงไหนช่วยบอกมาทีไม่ไหวแล้วเพิ่งปล่อยมาเมื่อกี้เลยนะโอ้ my god โอ้ได้ตังค์มา 4,000 แต่เสียไป 3,600
Warning,
โอ้
massive zombie attack.
อุ้ยอีกแล้วอีกแล้วซอมบี้ attack จัดการจัดการ
Massive.
มาวันนี้เดี๋ยวเราทำไมเราซื้ออะไรไม่ได้เลยอ่ะ เสียใจอ่ะเราซื้ออะไรไม่ได้เลยเหรอ อันนี้โอ้เปลี่ยนปืนได้ด้วยเอาละมาโอ้ทำไมเราไม่ยิงล้อก่อนวะ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน โอ้ ปุ้งปุ้ง ปุ้งเฮ้ยเดี๋ยวทำไมปืนมันไอ้นี่วะ ปืนมันกากเกินนี่ต้องอันนี้โอ้โหเก็บให้หมดเก็บให้หมดเรียงหน้ากระดาษเลยเด็กๆเรียงหน้ากระดาษเรียงโอ้นี่ไงกำแพงนี่คือเลือดกำแพงค่ะเลือดกำแพงอยู่ข้างล่างนะตรงปืนเราพอดีโอเคมาทุกคน ไม่กอดไม่กอดเร็ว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 กระสุนกระสุนมา อุ้ยมันมาเยอะกว่าเดิมมะเนี่ยมันมาเยอะกว่าเดิมมันมาเยอะกว่าเดิม ไม่นะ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 กูรอดไหมเนี่ยกูรอดไหมเนี่ยกำแพงกูรอดไหม wall barrier กูแตกแล้ว wall barrier เฮ้ยเฮ้ยเหลือไม่ถึงครึ่งเหลือไม่ถึงครึ่งเฮ้ยแต่ซอมบี้หมดแล้วปะซอมบี้หมดแล้ว โอ้กูยิงตัวเดียวไม่ตายยิงตัวเดียวไม่ตาย อ่ะกูอันนี้ก็ให้มันคนเดียวเลย อ้าว จบ demo แล้วทำไมไม่บอกว่ามีให้เล่น7 วันฮะจะได้อัดไป EP เดียวเลยกูเหลือจะเชื่อ